สาวสุพรีมฟอร์มแรงไม่ตกคว้าชัย ห้า นัดนำฝูงวอลเลย์บอลไทยลีก ปลื้มจิตถินขาวนำทีมสาวสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคตบชนะราชมงคลธัญบุรี วี ซี สามเซตรวดทำผลงานชนะ ห้า นัดติดต่อกันมี สิบห้า แต้มรั้งจ่าฝูงต่อไป การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกเลกที่ หนึ่ง สัปดาห์ที่ ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ชั้น สาม เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิกรุงเทพในประเภททีมชายไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ สมุทรสาครที่คว้าชัยมา สี่ เกมรวดนำโดยอดิพงษ์ผลพินโยและดาวต่างๆชาติอย่างนิซาจูฟิก้าเซตเตอร์จากอินโดนีเซีย เฟเดริโกเปเรราบีหลังจากอาร์เจนตินาและอัดดุลราชัมหัวเสาชาวตุรกีตบเอาชนะเมืองพล บัณฑิตเอเชีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ส่งผลให้หนุ่มไดมอนด์ฟู้ดเก็บชัย ห้า นัดติดต่อกันมีรวมเป็น สิบห้า คะแนนแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเนื่องจากจำนวนเซตได้เสียดีกว่านครราชสีมาที่มี สิบห้า แต้มเท่ากันด้านทีมหญิงสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคเจอกับที่ชนะมา สี่ เกมรวดนำโดยปลื้มจิตถินขาว วริศราศรีทาเลิศ สุภัตราไพโรจน์และมลิกากันทองฟอร์มยังแรงไม่ตกตบเอาชนะแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี วี ซี สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ส่งผลให้สาวสุพรีมทำผลงานชนะ ห้า นัดติดต่อกันมี สิบห้า แต้มรั้งจ่าฝูงต่อไปส่วนแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทมี ห้า แต้มอยู่อันดับ สี่สำหรับสัปดาห์ที่ หก จะย้ายไปแข่งขันที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด